สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้กะออกมานาคือเก่าแล้วล่ะจ้า พามาหยามลีพี่น้อง ลีน้อยๆ นั่นล่ะ มากับพ่อใหญ่เพชรคือเก่าจ้า นี่แหละ เอามาเบิ่งว่าสิหมานบ่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่หมานอยู่จ้า เพิ่นมาแข่งฝนมา มื้อเช้านี่หมานอยู่
อ้าว ปลาดุกงูเลย
พี่น้อง ปลาซิวน้อย
ปลาเข็งครับนี่
ปลาเข็งน้อยว่าซั่น มีทั้งปลาเข็งน้อย มีทั้งงูบาดแท้นี่
เอายาไปป่นกินงู
นี่แหละพี่น้อง <laughs> น้ำ
รุ่นเด้อเจ้า ปลาไหล ปลาไหล ไอ้เงี้ยใส่ที่เงี้ยเกียดดิ นั่นเนาะดิ มันเกียดปฏิปลาไหลสิ
เบิ่งพี่น้องได้อยู่หมานอยู่ ปลาเข็งน้อย
ของแท้เด้อ แต่นี่
ได้อยู่พี่น้อง
แรกลุกลง
ปลาเข็งน้อย เมื่อเช้านี่เพิ่นได้หลาย หลายกว่านี้อยู่ แต่ว่าเป็นปลาขาวน้อยๆ ปลาซิวน้อยนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นปลาเข็ง หมานอยู่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ มื้อนั้นก็มานี่แหละพี่น้อง ต้นไผ่คือเก่าเนี่ย <laughs> นี่
ปูแม่ลุงวะ บ่มันดอก ต้องอุ้มท้องปูก็ได้ จะเป็นหมก
ยังบ่ทันได้อันมีอันนั้นปลาอีดลง บ่ฮู้ว่ามีบ่มีเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาอีดเนาะ เฮ็ดส้ม
นี่คือปีนะปลาอีด แต่วิสาบ่สด
ก็มักเฮ็ดอยู่ดอกพี่น้อง ส้มปลาน้อยนั่น แต่ว่าน้อยก็พัดบ่กิน <laughs> บ่กินส้มปลาน้อย บ่ค่อยมัก ของดิบกะมักเป็นบางอย่างอยู่เด้พี่น้อง ซอยจุลาบเนื้อกิน ก้อยปลา ก้อยปลากะอัน กะกินอยู่ แต่กะกินบ่ปานใด แต่ว่าถ้าเป็นส้มปลานี่ก็บ่กิน ปลามันก็ซอมีอยู่ได้พี่น้องซออยู่หน้าลีนะ มันนั่น มันมาหอดหน้าลีแล้วมันก็ลอยขึ้นคือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันสายและน้ำมันกาน บ่ไหลแห้งเนาะน้ำมันบ่ไหลมาแห้งแล้ว ปลามันก็ลอยขึ้นมาได้เห็นบ่พี่น้องปลา ซิว น้อยนี่มันเป็นมาเป็นสายเป็นสายเด้ นั่น พี่น้องเห็นบ่พี่น้องอัน นั่นแหละ นะปลาซิว หลายหลายพี่น้องพุ่นน่ะ มันอันมาหอดมองน้ำไหลนี่มันก็บ่ลงเด้อพี่น้อง <laughs> มันก็ดิ่งขึ้นคือเก่า <laughs> มันก็สลาดอยู่เด้พี่น้อง ปลาดุกปลาคอกะยังบ่ทันได้ลงพี่น้องเพราะว่าน้ำมันยังอันนั้นอยู่ นั่นแหละพี่น้อง อัน มันเป็นเวิ้งนั่น เป็นเวิ้งเป็นเลิงนั่นก็เอาเข้ามาใส่อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าน้ำท่วมมัน
นี่มันเกิดยาสงบเลย
<laughs> น้ำท่วมมันแล้วก็เลยอัน ตายมันก็เลยบ่ขึ้นมือมามื้อนั่นก็ถ่ายเอาอยู่พี่น้องดอก สวยสวย นะจ๊ะ ยามแล้วแล้วพี่น้องบัดเทนี้ก็ได้สิย่างขึ้นเมื่อละ ย่างขึ้นมาเงือเถียงแล้ว พ่อใหญ่เพชรเพิ่นก็ย่างไปดิ้ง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 ไปพุ่นแล้ว พาพี่น้องมาเลาะ ให้นาคือเก่า <laughs> เลาะยามต้อนยามลีคือเก่าพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ยามแล้วแล้ว ได้พอมกอยู่ดอกพี่น้องปลาซิวเนาะ ปลาเค็งน้อยกับส่วนหลายก็จะไปปล่อยไว้ซะคือเก่าพี่น้องมันตัวน้อย เอาไปลงสระไว้ให้มันใหญ่ บัดยามแรงมาเขาก็ค่อยมาสูบเอา <laughs> สูบเอาไปกินเนาะจ้ะ นี่เข้ามันคือเป็นใบลายๆอย่างสิ ท่านได้เอาอันนั่นมาสีดอีกแล้วบ่นะ
โอ้แต่บางคนนะแม่สาว สองหมื่นยาวดีพวกเขาด้วยถูกตกอยู่
แต่ว่าข้าวนากะอันกะไคอยู่พี่น้อง กะไคอยู่ งามอยู่ เพราะสิได้พอกินอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ลืมแนมเบิ่งหน้ากล้อง <laughs> กล้อง จักว่าถ่ายเอาอีหยังเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
ไอ้แม่ยืนบ้านเฮาบ้านนั่นหลายมันสิเป็น
<laughs> ย่างขึ้นมาหาสวนมันคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง ถ่าย <laughs> ถ่ายคุณพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ สวยๆ งามๆ มื้อนี้น้อยก็เอาปุ๋ยมาอยู่พี่น้อง เอามาอยู่กระถางหนึ่ง เอามาหั่นหว่านใส่หม่องอันที่ข้าวมันบ่ขึ้นเนาะจ้ะ ที่ข้าวมันบ่ขึ้น ข้าวมัน แต่ว่ามันเป็นข้าวอันโดเนาะ ก็เลยมาเอามาหยอดหยอดใส่ อ่ะพี่น้อง คลิปนี้กะมีเพียงเท่านี้แหละจ้ะ <laughs> คันสิถ่ายสวนมันให้พี่น้องเบิ่งกะถ่ายหากระโปะอันถ่ายหาการปล่อยคลิปออกไปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเพิ่นสิว่าถ่ายแต่แนวเก่าแท้เนาะ ให้เบิ่งอะเนาะ ว่าซั่นก็สิว่าเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ ก็อันก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้น้อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้อยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ